รับเข้ามารักษาอีก
เออนะใหม่ดำดำ
หนึ่งเคสครับ เคสนี้ก็อาการหนักครับ
ยาวด้วย
นะ
ว่าความร้อนจัด
นี่ไหม้เลยครับ พัดลมติดเลยครับ ลมติดเลยครับเนี่ยครับ พัดลมติดเลยครับไหม้เลยครับนี่ครับอันนี้ก็ไหม้ครับ ไหม้หมดเลยครับ อันนี้รอยคอมก็ไหม้ครับร้อนมากครับ
เงาดิกว่า
เนี่ย
เงาเลย
รอยคอมก็ไหม้ เนี่ย น่าจะรั่วแล้วก็ คอมก็คอมก็น็อกแล้วครับเทียบดูแล้วครับเมื่อกี้ ก็น็อกเรียบร้อยครับ กลับบ้านเก่าเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ารอด เพราะว่าเรามีรอยไหม้มันร้อนมากครับ พัดลมน่าจะเสียก่อนครับ อาการแบบนี้น่าจะน้ำยารั่ว พัดลมทำงานหนักพัดลมก็น็อกครับติดเลยครับ นะฮะ ติดเลยไม่หมุนเลยครับ ติดกึกเลยครับ โอเคครับตู้ใหญ่นะครับนี่ เพิ่งรับเข้ามาครับ เนี่ย นี่ตู้ใหญ่ นะครับ โอเคครับ แล้วก็ประตู ประตูก็ตกครับตัวนี้ ประตูตกครับนะฮะ ประตูตกครับนะครับ ประตูตกเยอะครับ ขอบประตูนะครับ รอยก็ใส่มา ขอบลูกยางเสียครับ อาจจะเป็นการใส่ของหนักที่ที่ประตูด้านหน้าเยอะครับ ประตูเสียศูนย์ครับนี่ ก็เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ครับตู้นี้นะครับ โอเคครับ นี่กำลังถอดพัดลมออกมาก่อน